ตั้งแต่ที่ไมค์เลยไป เดี๋ยวจะทำให้มัน
อ๋อ
ใหญ่ขึ้นยังไง
ฮัลโหล เป็นไงครับ
โอเคค่ะ
เออเข้ามาแล้วมาแล้ว
โอเค
ชัดแล้ว
เอาโลกกลมๆนะ
คิดถึง โอ้
5 6 7โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคย
คิดถึงมาก เราตัง
จะข้องเกี่ยวมีผู้เดียวก็สุขใจไปเอาใหม่อีกทีหนึ่ง
อิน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 
คนเดียว5กลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ
อ่ะ ยากง่ายแตกต่างกันยังไงระหว่างอยู่คนเดียว
6 หยุด 7 ใช่
กับพอต้องเริ่ม
อีกทีหนึ่ง
มีคู่ของเราเข้ามา
เอาให้แม่นๆ
เกรงใจ
ต้องขอเธอคนเดียว5 6 7โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยเอามา
อันไหนลองยกมือ พูดทีละคนให้ฟัง
ว่า
อีกทีหนึ่ง
เล่นคนเดียวมันง่ายกว่า
โอเคซ้อมกัน โลกกลมๆใหม่ลองแล้วซ้อมไปด้วย5 6 7โลกกลม
เพราะว่า เราไม่รู้ว่าการที่เล่นหลายๆคนเราไม่รู้ว่าเขาเอาเรื่องอะไรมาเราต้อง
มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจใช่ทีนี้
อะไรหมดเราต้องรู้ว่า ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ไหนแล้วอีกอย่าง
ให้สัญญาณร่าง
เพื่อนก็ต้อง